มันเกินไปจริงๆเนี่ยไอ้นี่มันใครไว้มันกูเกินไปอ่ะเหมือนแบบโอป้าพวกโอป้า Korea โอป้า Korea อย่างกับแบมแบมก็เซเว่นอ่ะตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยกล้าส่องกระจกเลยนะเพราะว่าแบบกลัวกระจกแตกอะไรเงี้ยเพราะแบบมันหล่อเกินอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมแลมโบ้ตัวตึงตัวโหดหรือว่ามหาเทพหรือว่าปีศาจหรือว่า god หรือว่าเรียกกันว่าอะไรแบบเทพเจ้าก็นั่นแหละก็เรียกตามนั้นแหละก็สวัสดีนะครับผมนะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมแบบว่าเปิดแบบเห็นมาปุ๊บเป็นรูปรถหรือว่ารูปคนยืนหรือว่าแบบงงๆว่าอันนี้คืออะไรนะก็ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Ace Racer นะครับผมซึ่งเกมที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ผมบอกเลยว่าเป็นเกมรถแข่งแห่งยุคเลยนะครับผมที่สาวกเกมแข่งรถนี่แบบเขารอให้มาเปิดดาวน์โหลดกันเลยนะแล้วก็วันนี้เขามาเปิดดาวน์โหลดกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญนะผมบอกเลยว่าเห็นรถสวยอย่างนี้นี่ไม่ได้มีแค่สวยนะครับมี ultimate มี skill มีแบบ ulti skill ulti อะไรแบบนี้แบบแต่ละคันนี่จะไม่เหมือนกันนะครับและอีกอย่างนะครับนะผมบอกเลยว่าปลุกความเป็น Fast and Furious ในตัวผมแล้วก็ตัวแบบผู้เล่นได้เลยนะครับผมตอนนี้เขามีแบบมีอีเวนต์นะครับผมกาชาสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะผู้เล่นใหม่ทุกคนนี่จะได้รับกาชาจะได้รับกาชา supply ต่อเนื่อง10 ครั้งเลยนะครับสุ่มจนกว่าจะได้ของที่แบบอยากได้อะคือสุ่มไปวะจนกว่าจะได้อะใครยังไม่หาไม่เห็นถ้าเข้าเกมมาแล้วมันจะอยู่แบบว่าให้คลิกตรงขวามือนะครับชื่อว่า The Beginner Free Down คูณ 10อะครับสุ่มได้มากถึงสูงสุด 510 ครั้งเลยนะครับผมนะก็อย่าลืมโหลดมาแล้วก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมเขาเรียกว่ากล่อง supply สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเลือกรถก่อนมันจะมี กดตรงกระเป๋าใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้นี่นะครับผมซึ่งในตัวของรถนี่ผมบอกเลยว่ามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีแต่หลายแบรนด์หลากหลายแนวโอ้โหผมบอกเลยมีแต่รถเท่ๆนี่ไง โอ้โหคันนี้คือมันสุดๆ GTR เนี่ย Nissan GTR เนี่ยโอ้โห อย่างจ้าบอย่างจ้าบเลยอันนี้มันกดอะไรเนี่ยได้ โอ้โห อย่างสุดบอกเลยคันนี้ก็รถสายมันจะมีแบบว่าสาย speeder สาย supporter แล้วก็ interceptor นะครับผมนะก็รถก็จะมีประมาณนี้เลยแต่ว่าผมจะขอเล่นGTR ก่อนแล้วกันนะครับผมคันแรกขอเล่น GTR ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันทุกสายเลยวันนี้จะลองรถให้ดูโอ้ต้องเล่น rank เลยปะเนี่ย มันต้องเล่น rank เลย ทีม ไม่มีเพื่อนนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ใครที่แบบว่าสามารถแบบโหลดมาผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกได้แน่นอนเพราะว่าผมไม่มีเพื่อนก็สามารถ add กันมาได้นะครับผมนะใครโหลดไปแล้วก็ add กันมาได้นะครับแต่ว่าขอก่อน ขอลง rank ก่อนตอนเนี้ยขอลง rank ก่อนโซโล่เลยเพื่อนไม่มีกดโซโล่ครับ ready เลยเดี๋ยวเจอ GTR 34แค่นั้นแหละไม่พูดเยอะผูแล้วดูท่านั่งอย่างสวยอันนี้ก็ท่านั่งเริ่มเกมนะเนี่ยแต่งตัวแบบหน้าตากับหน้าในเกมกับหน้าตัวจริงนี่ไม่ต่างกันมากนะครับเอาจริงถ้าแบบดูตรงๆอ่ะตอนนี้เจอห้องแล้วนะครับผมวะ จะเจอห้องไวด้วยดิประเด็น BM Porsche ไม่สนแล้วลูกเนี้ยคือเดี๋ยวก็มาวัดกันดูว่าของจริงอ่ะมันอยู่หลังพวงมาลัยเว้ยอันนี้จะด่านอะไรอ่ะที่ไหนเนี่ยนี่ที่ไหนอ่ะเกาหลีปะเนี่ยหรือญี่ปุ่นหรือว่าที่ไหนอ่ะไหนอ่ะก็มาแล้วครับ3 2 1ขออนุญาตเลยไป โหแรง แรงจัด ดิฟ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 เอ้ยอะไรอ่ะ มันดิฟไม่ได้อ่ะเอ้า ตรงดิฟมันตรงไหนอ่ะ
อะแล้วปุ่ม drift มันอยู่ตรงไหนอะ อ่ะปุ่ม drift อยู่ตรงไหนวะสนหมดไม่สนลูกใคร สนหมดล่ะไม่สนลูกใครล่ะ drift เอ้า แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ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 แป๊บนึงมึงหยุดก่อนสิหยุดก่อน เอ้เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนนะจ๊ะเบรกก่อนนะเอ้ยเบรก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 เอ้ย
อยู่ก่อนนะอยู่ซื้อก่อน อยู่ซื้อก่อนเด้
อันนี้นะครับผมนะนี่มันต้องแบบกลุ่มนี้โหจบเลย จบทางนี้จบมันไปกันหมดแล้วเขาไปหมดแล้วครับ จบ ใครเขามาปรับปุ่มผมว่าโอ้ มันมีคนมาปรับปุ่มผมครับ งงเลย มันดิฟยากกว่าคันนี้ คันนี้มันดิฟยากนะครับแต่ว่ามันก็ได้อยู่ ผมว่าผมตามทันว่ะเอาตรงๆเลยเอาตรงเลยผมว่าผมตามทันว่ะมันอยู่ข้างหน้าเอง เอาจริงเลยขออนุญาตดิฟ เอาว่ะตามทันมาดิ แกงนุ่มน้อง น้อง ไป แปลงแล้วว่ะ ไปแล้วจ้า GTR R34 มาแล้วเอ้ยไม่ใช่ R35 เฮ้ย skill อะไรอ่ะ ไปดิพุ่งดิพุ่งเหลาดิ drift มาดิ drift มาแล้วพุ่งดิพุ่งดิพุ่งเหลาไปดิพุ่งดิ พุ่งดิ มาดิ พุ่งอีกดิ เป็นไงที่หนึ่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ไม่สุดโอ้โหดู ไอ้เหี้ยแม่งยังสุดอ่ะดูภาพยังสวยอ่ะ นี่แต่มันจริงนี่ขนาดเมื่อกี้แบบต่อให้นะยังแบบว่าขับรถแบบการ drift แบบโค้งแต่ละโค้งนี่แบบสุดยอดจัดเมื่อกี้ผมเล่นน่ะคือมันแข่งรถมาแล้ว10 ปีนี่เพิ่งเล่นนะเนี่ย ขับตึงจัดอะเมื่อกี้คือการ warm เมื่อกี้ผมลืมปรับปุ่มด้วยเดี๋ยวเราไปดูเกมที่2ขออนุญาตเปลี่ยนรถก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวขอเล่น ปอร์เช่ก่อนนะครับผมขอเล่น Porsche ก่อนนะครับ911 GT ขออนุญาตเลย ขออนุญาตลองเลยไปโคตรสนุกอะเมื่อกี้โอ้โหแล้วสุ่มห้องอย่างไว สุ่มห้องกันอย่างไวไม่ได้พักเลยทีเดียวกด ready ไปก่อนถ้าเราไม่กดเดี๋ยวโดนเตะออกห้องนะครับผมนะเราสามารถเลือกด่านได้ด้วยนะครับผมมีสนามแข่งแบบมากแบบหลายรอบเขาเรียกอะไรอะสนามแบบ เยอะสนามรอบโลกอะคือจะขับไปไหนก็ได้อะพูดไม่ถูกเหมือนกันก็สนามแข่งกันแหละสนามเยอะ
ครับเกมที่2อยู่กับปอร์เช่ ขออนุญาตเลยไป เอาไปไหนเนี่ยเอา อ๋อหลงเอาไม่หลงไม่หลง เมื่อกี้หลงครับเมื่อกี้หลงซอยครับ โอ้ดูมาดิ มาดิ มาจวดได้หมดอ่ะก็มาดิ มาดิใครมันอยู่ที่หนึ่งวะมันกล้าแซงได้ไงวะเอ้ยมันเราอยู่ที่สาม เอ้ยทำไมรถผมมัน ไม่แรงเลยอ่ะไม่แรงเท่า GTR เลยอ่ะ แต่ก็ได้อยู่อาจจะดิฟดีมันอาจจะดีครับเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเขาเรียกว่าแซงทางโค้งแต่ว่ายังไม่แซงนะ แต่ว่ารอแป๊บนึงนะ แซงกันเนี่ยแซงเนี่ยที่สองกันเนี่ยไอ้ที่หนึ่งมันจะเอาเหรอ ยืนจะเอาใช่ป่ะ พุ่งดิ พุ่งเหลาดิเนี่ยพุ่งเหลาดิ ดิฟดิ ดิฟดิไปดิพุ่งดิพุ่งดิ เฮ้ยมันเก่งอยู่นะเนี่ยไอ้เบอร์หนึ่งอ่ะ ตีว่าผมเก่งกว่าว่ะ มันเก่งอยู่เนี่ยแต่ว่าผมเก่งกว่าว่ะ ตามอยู่ครับตามอยู่ครับตอนนี้กำลังตามอยู่ครับโอ้ย ตามอยู่ครับ พุ่ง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  ชนดิ จนหมดไม่สนลูกใครพุ่ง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 ดิพุ่งเหลาดิเอาดิเอาดิกูยังแรงกูแรงยังอ่ะกูแรงเกินอ่ะ กูแรงยังอ่ะเฮ้ย เฮ้ยรถมันแรงจังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยรถมึงแรงเกิน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยตกด่านโอ้ เฮ้ยรถมันแรงเกิน ทำไม่ทันเลยจริง เอ้า
อันนี้ผมที่หนึ่งปะวะ ใช่ปะ โอ้โหเฮีย ของจริงเลยของจริงว่ะเมื่อกี้ ulti นะเมื่อกี้ผมกด ulti นั่นน่ะรอบสุดท้ายอะเห็นป่ะที่มันกระโดดแล้วมันแบบหมุนตัวเมื่อกี้คือ ulti นะครับน่ะ กดมั่วนะครับอุ้ย ulti อย่างดีเลยเฮ้ย เกินไป เมื่อกี้ผมจะแพ้นะเอาจริงอ่ะถ้าผมไม่มี ulti ของรถปอร์เช่เมื่อกี้นะโอเคงั้นปอร์เช่เราผ่านไปแล้วนะครับรอบที่3รอบนี้ขอเล่น รถคันนี้แล้วกัน Excalibur อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ากดก่อนแล้วกันมาผมตอนนี้ผมไปเลือก Excalibur เรียบร้อยกด ready เลยพร้อมไปกันต่อนะครับเกมที่3ได้ที่1 2รอบแล้วนี่ขนาดเพิ่งเล่นนั่นน่ะ นั่นของจริงป่ะผมอะใครตึงๆอะขอเจอหน่อยวะอยากเจอพวกตึงๆอะพวกแบบแลมโบอะไรพวกนี้มีป่ะเจอพวกแบบรถตึงๆอะไรเงี้ย อุ้ยแต่คันนี้เท่ว่ะ ดูข้างหลังดิดูข้างหลังยังสวยเลย <coughs> สวยจริงคันนี้สวยจริง แต่ขออนุญาตเลยครับ3 2 1 let's go ไอ้
เฮ้ยผมหลงผมลืมด่านอีกแล้วผมลืมด่าน ไม่เอาไม่เมื่อกี้ลืมด่าน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไปเด้ ไปเด้ พุ่งดิพุ่งดิ พุ่งดิ พุ่งดิพุ่งดิที่หนึ่งดิ พุ่งดิครับที่หนึ่งดิครับไม่พูดเยอะครับ พุ่งครับผม ก็ถ้าอย่างนี้ก็จะไม่มีใครตามก็นำหนึ่งนำโด่งแบบยาวๆดิ โอ้ดีแบบป้าง โอ้โหพุ่งดิพุ่งดิอย่างนี้พุ่งยาวเลย เอาว่ะ แล้วผมจะไม่ชนด้วยผมบอกเลยผมจะขับแบบดีๆเกมเนี้ย เอาดิที่หนึ่งยาวๆอย่างงี้บอกเลย ที่หนึ่งยาวๆ อุ้ย ที่หนึ่งยาวๆครับ ที่หนึ่งยาวๆครับ ไปครับผมพุ่งเอ้ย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 มีคนจะแซงผมครับ มีคนจะแซงครับแต่ว่าแซงไม่ได้ครับมาดิ ดิฟ อุ้ยไปดิพุ่งดิมาดิ เอ้ยมันจะแซงผมมันจะแซงผมเฮ้ยมันจะแซงผม เฮ้ยมันจะแซงเฮ้ยมันแซงแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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 เอาตีมาดิเฮ้ยเฮ้ยเอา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  เฮ้ยชนชนชน ชน ไปดิที่สามแล้วเฮ้ยจะแพ้ อุ้ยจบเลยลืมด่านนี่ผมลืมด่าน ด่านไม่ชินนะผมลืมว่ามันต้องไปอย่างนั้นน่ะ อุ้ยอุ้ย เอาดิ อุ้ยเอาดิ อุ้ยแรง อุ้ย อุ้ยเอาดิ อุ้ยเอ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 ้ย โอ้ที่สองอ่ะ โอ้ เอ้ยผมที่สองเฉยเลยอ่ะอะไรมันไม่ได้ที่หนึ่งโอ้โหเมื่อกี้มันไปชนตรงนั้นน่ะ เฮ้ยชื่ออะไรวะเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ยมันได้ที่หนึ่งมันเกินไป เมื่อกี้มันจะไม่ชนนะ เอ้ยผมลืมบอกไปนี่ว่าเกมนี้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเนี่ยกดตรงทีมนะครับผมนี่ขวามือนะ นี่แล้วก็สามารถชวนเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับโอเคครับผมบอกเลยว่าเกมนี้นี่สนุกแน่นอนครับผมนะผมเล่นแล้วติดใจเลยครับเมื่อกี้แบบอยากเล่นต่อเลยครับตอนนี้ลืมอีกอย่างหนึ่งมันมีนี่ด้วยนะครับผมนะเขาเรียกอะไรอ่ะชุดเสื้อผ้าแฟชั่นสายแฟชั่นนะครับผมมีด้วยนะครับผมนี่แต่ว่าผมมีชุดแค่นี้ครับชุดไม่ค่อยเยอะก็จะมีแบบว่าเป็นเสื้อฮูดเสื้อสูทอะไรพวกนี้เป็นหมวก
ทรงผมกางเกงรองเท้า หรือว่าจะเป็นแมสแล้วก็กระเป๋าแว่นตามีหมดเลยนะครับผมนะสามารถแต่งตัวได้ด้วย รวมๆแล้วผมบอกเลยนะว่าสนุกครับภาพดีเลยอ่ะคือภาพแบบภาพกราฟิกแบบสุดยอดอ่ะแบบเอาไปเปรียบเทียบแบบเกม PC ได้เลยอ่ะภาพอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่แบบว่าอยากเล่นนะครับผมก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมนะก็คือว่าสนุกแน่นอนแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับผมอย่าลืมแบบว่า add ผมมาด้วยนะน่าจะเล่นแบบเล่นบ่อยชอบนะครับผมความเร็วอะไรเงี้ยการแข่งรถอะไรเงี้ยชอบคือชอบเลยก็อย่าลืมโหลดมาเล่นด้วยกันแล้วก็ add ผมมาด้วยนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อจ้ะก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนเด้อจ้ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม